เจ้าไปหมด <laughs> โอ้อวยพรให้ลงคลองเลยเนาะ ลงคลองเลยแม่นบ่ทั้งคู่ เอาไปหมด อวยพรให้ สบายดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเด้อ คุณตองเค คุณบ่าวกวาง คุณแอด เขาเจ้าออกไปนอกแล้วเขาเจ้าเข้ามาแล้วก็ปิดเสียงคืนนี่คือเก่า ว่าสิเฮ็ดบทรายงานแล้วก็ก็ย้านตอนแลงจั่งสิเฮ็ดซะ พอดีหัวหน้าเขาเจ้าก็ยังรวมอยู่ โอ้ย ลงคลอง <laughs> ลงคลองเถิดทั้งคู่แม่นบ่ นี่สี่สิบนาทีแล้วเด้อคุณแอด ขอบใจเด้อบ่าวกวางขอบใจคุณตองเค ขอบใจคนทุกเลิฟทุกไลค์ขอบใจพี่บัว ขอบใจพี่พวง ขอบใจคุณโกศล คุณตองเคว่าส่วน ส่วนข้าก็จะไปตามทางของข้า ต้องท่องยุทธภพไปอีกนานแสนนาน ไม่รู้ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไร จุดจบจะเป็นอย่างไร เอกจะได้ เอกจะได้ครองคู่กับนางเอกหรือเปล่านั้นต้องดูตอนจบ ครับ ขึ้นสวรรค์ซะเนาะครับ คุณแอดว่าขึ้นสวรรค์ ขอบคุณเด้อค่ะคุณตองเค I love love ขอบคุณสำหรับคำอวยพร คอยดูตอนต่อไป คุณแอดว่า ผมไม่อยากลงคลองครับ
แก้วเรื่องตัวเลขไม่ใช่ห้าร้อยห้าสิบแล้ว
ของไผ
อ๋ออันนั้นน่ะเมื่อกี้
ห้าร้อยห้าสิบ